อาศัยโรงหนังร้าง สิบ ปี ไม่เคยรู้ตั๊กบริบูรณ์แม่ต้องกินนอนในโรงหนัง เรื่องราวในชีวิตมุมที่ตลกไม่ออกของตั๊กบริบูรณ์ นักแสดงหนุ่มสายฮาที่เผยชีวิตในมุมมองที่ไม่เคยมีใครรู้ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อ อยู่กับแม่และพี่ชายสามคน ครอบครัวฐานะไม่ได้ดีมากนัก จนกระทั่งวันนี้มามีโอกาสทำงานในวงการบันเทิง ซึ่งนับเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของตั๊กบริบูรณ์เลยก็ว่าได้ ทำให้เขามีตังค์และเลี้ยงครอบครัวได้อย่างทุกวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั๊กบริบูรณ์ได้ตัดสินใจพาคุณแม่แท้ๆของเขากลับไปยังจังหวัดบ้านเกิดที่อุทัยธานี โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นโรงหนังเก่าที่ปัจจุบันเป็นตึกเก่าหลังนี้ได้ถูกทิ้งร้าง ซึ่งคุณแม่ตั๊กบริบูรณ์และครอบครัวเคยอาศัยอยู่ที่นี่มานานนับสิบปี พร้อมทายาทก่อนย้ายออกไปอยู่ที่อื่น โดยแม่เผยว่าแม่เกิดที่โรงหนังแห่งนี้ คุณตาพาคุณยายตั้งท้องแม่แล้วก็มาเกิดที่ชั้นสอง มาอยู่ได้สิบปี เพราะคุณตาประมูลได้โรงหนัง ก็พาครอบครัวเข้ามาอยู่ สมัยนั้นแม่อยู่ชั้นสองที่นี่ก็คือบ้าน เลยกินนอนอยู่ที่นี่ โดยแม่พาไปดูห้องนอนระลึกอดีต แม่มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนและคนใช้อยู่ที่นี่ แม่ดีใจมากถึงกับออกปากขอบคุณตั๊กที่พาแม่มาณที่แห่งนี้ ที่เป็นบ้านเกิดหลังแรกในชีวิตแม่ ในขณะที่ตั๊กเผยว่าอยากทำสิ่งนี้มานานแล้วให้รู้ว่าแม่โตมายังไง พอเรามามีทายาทเองแล้วทำให้รู้อะไรหลายๆอย่างสำหรับการเป็นพ่อเป็นแม่คน เลยย้อนกลับมาที่ที่แม่ตอนมีเรา แม่ก็รักเรามากเช่นกัน แต่ทว่าทุกวันนี้ของตั๊กบริบูรณ์กว่าจะประสบความสำเร็จมาได้นั้น เบื้องหลังชีวิตของเขาน้อยคนจะรู้ว่ายากลำบากแค่ไหน ไม่รู้เลยแม้กระทั่งพ่อแท้ๆของตัวเองเป็นใครเสียด้วยซ้ำ โดยตั๊กเล่าว่าผมนอนร้องไห้ว่าทำไมเราไม่มีบ้านอยู่ ไม่เคยเห็นหน้าพ่อ จนไปถามแม่ แม่ก็บอกว่ามีปัญหาในบ้าน แม่ไม่อยากพูดถึงอีก แม่ก็ร้องไห้หนักมาก เราได้เห็นแม่เป็นแบบนั้นตั้งแต่นั้นเราก็ไม่ไปยุ่งเลย ไม่เคยไปถามว่าใครเป็นพ่อเรา ทุกวันนี้ก็ไม่สนใจว่าใครเป็นพ่อ ยังไงทางทีมข่าวขอเป็นกำลังใจให้กับคุณตั๊กบริบูรณ์ด้วยนะคะ